สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมช่อง BeaMZilver นะฮะวันนี้เราจะมาทำการแกะกล่องเจ้าจอย PS4 DualShock โฟร์ นะครับผมแล้วก็ จะมาทำการเชื่อมต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กของผมนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะฮะนี่ครับ เนี่ยอันนี้ก็มา ฟืบนี่ เป็นยังไงครับ นี่ดึงออกมา ฟืบในกล่องก็ว่างเปล่านะครับไม่มีอะไรแล้ว เก็บไว้ อันนี้จะเป็นพวกใบ คู่มือนะครับผม นี่ภาษาไทยเนาะ อันนี้ก็เป็นโอ้หนาวว่ะ นี่นะครับมีหลายภาษาภาษาจีนภาษาเกาหลีนะครับนี่เราก็เก็บไว้ นี่นะครับเราก็มาดูภาษาไทยของเรานะครับ การเชื่อมต่อนะครับผมอ่าต่อสาย ยู เอส บี ก็ได้นะครับผม กดปุ่ม พี เอส Controller จะทำงานนะครับแล้วก็ไฟสถานะจะขึ้นมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราหยิบออกมา จากอันนี้ก่อน ฟึบอ่าโอเคครับ พวกนี้หลบไป นี่ฮะโอ้เดี๋ยวเปิดแฟลชสิถนัดมือนะครับเนี่ย ว้าว ใช้ได้เลยโอ้นี่ฮะเดี๋ยวลองกดเปิดสิ กดเปิดไม่ได้แสดงว่าต้องชาร์จก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมไปชาร์จก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันตอนชาร์จเสร็จเนาะ โอเคนะฮะครับตอนนี้เราก็ทำการชาร์จจอยเสร็จแล้วนะครับอ๋อ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้นะครับ Sticker นะครับแปะตรงไฟเนาะ นี่ครับ Dragon Ball Z นะสวยงามว่ะเนาะ แกะออกมาเลย โอ้สวยสวยสวย แปะยังไงเอ่ยเดี๋ยวกันนะ นี่นะครับ ฟืบ พอดีไหมพอดีเนาะ นี่ฮะโอเคครับสวยงามฮะ นี่เรียบร้อย นี่ครับผมก็เดี๋ยวเราจะต่อกับเจ้าโน้ตบุ๊กผมกันนะครับเดี๋ยวเรา ลองดูกันเลยนะฮะโอเคครับท่านผู้ชมเราก็มาดูในโน้ตบุ๊กของเรานะครับไปที่การตั้งค่าบลูทูธนั่นเองนะครับผมนี่ตัวจอยเห็นไหมครับอ่ะมาที่หน้าบลูทูธแล้วให้เราทำการเปิดบลูทูธในโน้ตบุ๊กของเรานะครับผมแล้วก็มาที่ Add Bluetooth นะครับก่อนอื่นที่เราจะเลือกหัวข้อบลูทูธนั้นก็คือทำการกดปุ่ม พี เอส แล้วก็กดปุ่มแชร์พร้อมกันนะครับที่ตัวจอยนะ นี่นะครับให้เกิดไฟกระพริบปึ๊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 บอ่าเป็นการเปิดการตั้ง ตั้งค่าจับคู่นะครับผมอ่านี่ไงขึ้นมาแล้วเห็นในโน้ตบุ๊กไหมครับก็กดเข้าไปนะครับทำการ Connect เรียบร้อยแล้วตอนนี้นี่นะครับผมก็เป็น Wireless Controller นะครับได้เข้ามาในโน้ตบุ๊กเราแล้วนะครับต่อไปนี้เราจะทำการเข้าไปในโปรแกรม Steam นะครับผมไปทำการตั้งค่า นะฮะจอยในการเล่นเกมใน Steam ของเรานั่นเองนะครับผมมาที่ Steam ครับมุมซ้ายบนนะครับแล้วก็การตั้งค่ามาที่หัวข้อ Controller นะครับผมก็มาที่การตั้งค่า Controller ทั่วไปนะครับผมอ่ะตอนแรกผมปรับตั้งสีให้เป็นไฟสีเขียวไว้นะครับผมตรงนี้ที่ผมใช้เล่นนะครับผมจะใช้อันนี้ครับรองรับการตั้งค่า PlayStation แล้วก็นี่ครับรองรับการกำหนดค่า Gamepad ทั่วไปผมใช้สองอันนี้อันนี้ก็เป็นอยู่แล้วนะครับผมก็ตั้งเวลาปิด controller นะครับเวลาเราวางไว้เฉยๆไม่ได้เล่นเกมน่ะเวลาถึงสิบห้านาทีมันก็จะดับปิดไปเองนะจอยนะอันนี้ก็เลือกได้นะครับหรือว่าจะไม่เลยก็ได้นะครับนี่ controller ที่ตรวจพบนะครับเป็นชื่อของผมผมตั้งไว้นะครับมาที่การปรับแต่งเนาะก็สามารถปรับตั้งชื่อของเพื่อนๆได้เลยของผมเป็น BeaMZilver นะครับผมตรงนี้ปรับแต่งแรงสั่นนะครับเปิดไว้อันนี้คือสีนะครับถ้าอยากเป็นสีอื่นก็นี่ปรับได้นะครับเห็นไหมครับสีแดงสีเหลืองสีชมพูสีเขียวอ่ะนี่ครับเห็นไหมครับอ่าปรับได้เลยนะครับทุกเฉดสีที่เพื่อนๆชอบนะครับสำหรับผมชอบสีเขียวเนาะก็เดี๋ยวปรับไปที่สีเขียวฟืบฟืบฟืบอ่ะประมาณนี้นะครับความสว่างก็ปรับได้เห็นไหมครับความสว่างอ่านี่หายไปแล้วสว่างผมเอาประมาณนี้พอความเข้มข้นของแสงนะครับถ้าไม่มีมันก็จะกลายเป็นสีขาวนี่ฮะสีเขียวสวยงามนี่ครับเรียบร้อยอ่ะการระบุตัวน่าจะเป็นการสั่นนะเห็นไหมครับสั่นอยู่ปุ๊บอ่ะปุ๊บเห็นไหมครับจอยสั่นอ่ะเป็นการ test นะครับว่ามันสั่นนี่ฮะการปรับเทียบนะครับเหมือนเป็นการตั้งค่าเนาะนี่ครับว่าปุ่มมันถูกต้องไหมประมาณนั้นใจลงใจโลนะครับประมาณนี้นะครับที่ผมปรับตั้งค่าก็เดี๋ยวเราจะเข้าเล่นเกม Lego Marvel Super Hero ให้ได้รับชมกันนะครับว่าเจ้าจอยตัวนี้ทำได้ดีขนาดไหนนะครับกับการเล่นเกมใน Steam เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับเพื่อนๆอ่าโอเคครับเราก็ทำการเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมตอนนี้สังเกตได้ว่ายังใช้ปุ่มไม่ได้นะครับผมต้องมาปรับตั้งค่าในเกมนะครับผมบางเกมก็ต้องตั้งค่าในเกมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาที่ Option นะครับมาที่ Control Config นะครับผมจะมาที่ Change Device นะครับ Change Device แล้วก็กดปุ่มที่จอยหนึ่งปุ่มโอเคเท่านี้ก็สลับเป็นจอยแล้วเรากด Accept นะครับผมอ่าใช้จอยได้แล้วเห็นไหมครับผมเพื่อนๆนี่ฮะใช้ได้แล้วโอเคเดี๋ยวเราไปโหลดเกมนะครับผมเล่นคาไว้นะครับป่ะ test ดูกันอ่ะโอเคนี่ครับสีเขียวสวยงามผมชอบสีเขียวไงผมเลยตั้งเป็นสีเขียวนี่ครับเดี๋ยวเล่นเสร็จต้องไปชาร์จแบตนะครับผมยังไม่ ได้ชาร์จเลย
Shield research submarines are extremely useful for taking the fight to bad guys while underwater.
อืม สวยงาม
These subs feature advanced tracking equipment,
โอเค
ideal for locating enemies or items of interest.
รอเจ๊แก อภิปรายอธิบายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับฐานทัพอันนี้เนาะโอเค มาแล้วครับผมนี่ ผมใช้จอยอยู่นะเห็นไหมครับนี่ผมเป็นไอรอนแมน
Nice. Never saw this coming.
นี่นะครับอ่า
Jean, how long can you keep this bubble stable?
นี่ครับ
I can keep you safe for now, but my power is focusing this way.
เราทำการ ทำลายพวกนี้นะครับเห็นไหมครับผมใช้จอยอยู่นะนี่สั่นด้วยนะครับ
Keep me safe.
So far underwater,
เราทำอะไรมันก็สั่นอยู่
yet protected by the mind of a mere mortal.
นะครับเราจะเปลี่ยน เป็นพิจอของเราอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยเออมาแล้วนี่ครับ เราจะทำการทุบอ้าวทุบอันนี้ อ๋อติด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  นี่ครับ ตุ้ม เรียบร้อยครับนี่ พายุหมุนกันเลยทีเดียวโอ้ยมุมกล้อง ต่อขึ้นมาดิเออมาแล้ว นี่ฮะ นี่ครับ ปึ๊บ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  กดปุ่ม โอ นะครับ อ่าเรียบร้อย เก็บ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  ต้องใช้สไปเดอร์แมนป่ะ ใช้สไปเดอร์แมน
My spidey sense.
Spider Sense โอเคครับ
Something close by.
นี่ฮะ เล่นได้น่าจะทุกเกมนะครับผมยังไม่ได้ลอง
Incoming!
เกมอื่นๆเนาะแต่ก็
Must be around here somewhere.
ใช้ได้อยู่นะผมลองเกมอะไรไปวะเกมรถ แข่งได้อยู่
Keep them off me.
นะครับผม ตั้งค่าแบบผมเลยตั้งค่าใช้ใน Steam ตั้งค่าครับเพื่อนๆใช้ได้อุ๊ย พวกศัตรูนี่นะ เก็บลงเก็บเลือดนะฮะ มันต้องเข้าไปในนี้เนาะก็ เดี๋ยวผมเอ้าสไปเดอร์แมนตกบันได ผม save ไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้นะครับ อ่า ก็ เข้ามาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับในการตั้งค่าจอยในการเล่นเกม Steam นะครับมันไม่ได้ยากเนาะผมก็ตั้งค่าตามที่ผมทำให้ดูเลยแล้วก็ใช้เล่นได้นะครับเห็นไหมเดินไปเดินมาอ่ะกระโดด ปล่อยใยปล่อยใยฆ่าเพื่อนๆได้นี่เป็นไงครับ นะฮะก็สวยงามครับสำหรับวันนี้ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ เนาะว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย สวยปะล่ะดราก้อนบอลแซด